นั่นจะเป็นไวรัลต่อไปนะครับ จานกับจิตใจนะฮะ เห็นมีภาพอยู่2ชุดครับ ชุดแรกก็คือมีภาพเดียว จานเท่ากับจิตใจแตกไปแล้วกลับเหมือนเดิมไหมคำตอบของภาพนั้นก็คือไม่ ซึ่งก็ มันก็จริงๆไปหน่อยนะก็คือมองโลกในแง่ร้ายสุดๆใจแคบไปนิดนึง เพราะว่า เราต้องอาฆาตต้องเกลียดกันตลอดไปนะฮะ จานมันแตกแล้วก็รู้ว่าแตกกลับมาไม่เหมือนเดิมใช่ไม่เหมือนเดิม แต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เกลียดและอาฆาตกันตลอดไปนั่นคือความหมายของภาพนั้น และส่วนนั้นมีอีกชุดหนึ่งทำมาแก้ คราวนี้ไม่ได้มีภาพเดียวแต่มีหลายภาพ ซึ่งใส่เนื้อหาได้มากขึ้น ดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ แต่ยังไม่ดีที่สุดก็คือภาพนั้นบอกจานเท่ากับจิตใจใช่ แตกไปไหมแตกแล้วกลับมาเหมือนเดิมไหมกลับมาครับ อันนั้นเชิงปาฏิหาริย์ไปนิดนึง ซึ่งผมอยากจะหนุนใจว่า มีดีกว่านั้นครับ ทำได้ดีกว่านั้น และผมจะทำให้ดูครับ มาดูอันที่3ครับของผมครับผมเช่นเดิมครับ จานครับ แทนจิตใจ ครับผม แตกไปแล้วครับ และนี่ครับ จานครับ กลับมาเหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมครับ แต่เป็นจานใบใหม่ จานใบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ที่สวยกว่าเดิม หนุนใจครับ จานแตกไปแล้วจริงครับ นั่นคือโลกแห่งความจริง กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมกลับมาไม่ได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าต้องทำใจว่ากลับมาไม่ได้ คนที่พลาดทำจานแตกโดยไม่ตั้งใจ ถ้ามีความตั้งใจที่ สนใจจิตใจของเจ้าของจานใบนั้นจริง เขาก็จะหาจานใบใหม่มาให้ ที่ ใหญ่กว่าเดิม สวยกว่าเดิม มันไม่เหมือนเดิมครับ แต่เราจะรู้สึกได้ถึงความจริงใจ ความ ที่เขาอยากจะ ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แม้จะไม่ใช่ใบเดิม แต่เราก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่ เขาตั้งใจอยากจะขอโทษเราจริงๆ หนุนใจครับ ให้รับจานใบใหม่ครับ มันอาจจะไม่สวยเท่านี้ แต่ถ้าเขานำมาให้ ก็ จงรับไปครับ สวัสดีครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์